สวัสดีจ้า คุณแม่ตุ๊กตาจ้า กินแซ่บแบบมาดามมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้มากินหยัง มากินหยัง มาเบิ่งกันพี่น้องจ้า มาอืดบูม นี่ตำถั่วกับปีกไก่ปิ้งจ้า ปีกไก่ปิ้ง ปีกไก่ย่างนั่นละจ้า มากินนำกันจ้าบ่เว้าหลายยายห่าง มื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจคุณแม่ตุ๊กตาแหน่เด้อจ้า ผักก็มีตามเห็นมี fennel มี radish มี lettuce ผักหนอกจ้า ใบบัวบก พริกหวาน หอมแดงจ้ะ กินกับอะไรเอ่ย กินกับเส้นหมี่จ้า เส้นหมี่ขาว เส้นหมี่ขาวลวกนิ่มๆจ้ะ ลวกใหม่ๆนิ่มๆ นี่จ้า มากินนำกันบ่เว้าหลายยายห่าง มันสิเสียเวลาหิวข้าวหลายพี่น้องมา เบิ่งดูผักขึ้นมาหลายแท้พี่น้อง มี celery พร้อมเด้มันส้นอยู่ทางลุ่มพี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง มาจ้า มาจ้าบ่เว้าหลายมื้อนี้หิวข้าวแฮงมา ยับมันออกไป ขวางทางก็กินมันเลย ผักหนอกที่ปลูกไว้นะจ๊ะ ปลูกไว้อยู่กระถาง ฝ้าวเก็บมันมากินก่อน ก่อนมันสิเป็นเพลี้ย ใบเริ่มสิย้องๆละ ปิ้งปีกไก่พี่น้อง อ๋อลืมข้าว Hi guys, today I having spicy Thai Isan style green bean salad, spicy Thai Isan style green bean salad with grilled chicken wings. Come on, come join me. พี่น้องตำถั่วแซ่บขนาดมันพี่น้อง ไปได้น้ำปลาร้ามาใหม่ ไปได้น้ำปลาร้ามาใหม่ ไปซื้อของได้มื้อนี้เมื่อยหิวข้าวแฮงมากแล้วก็เลยหิวแฮงละได้ไปได้เส้นหมี่นี่ละมาพี่น้อง ขนมจีนก็ได้มาอยู่แต่ว่ามันเสียเวลาต้มโดนหิวแห้ง เส้นหมี่มันลวก2 นาทีเองน้ำร้อนจากกา หวานมาก พี่น้อง เอ้ย พุ่นน่ะ เอาลงไป ตำถั่ว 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 ปีกไก่ <laughs> พุ่นน่ะ ปาดคือคำใหญ่แท้ สิเข้าปากล้มแต่ ล้ม ล้ม แซ่บขนาดพี่น้องจ๋า เบิดบ่เบิดก็บ่รู้ล่ะ ใหญ่ไว้ก่อน ยำกระดูกอ่อนกึดๆ ดีๆ ผักหนอกพี่น้อง มักกินกระดูกอ่อนนำอัน นำปีกไก่ <laughs> ยำกุดๆเด้อ มะเขือเทศ ใส่บักพริกบักหลายหนึ่งเลยนี่ แกวีซ่าบ่ฮะ มันสนอยู่ทางลุม
พี่น้อง แซ่บแซ่บ หอมกันนะ
ปีกไก่ปิ้ง ปิ้งปีกไก่นั่นแหละ หวานหวาน บางเทื่อก็บ่หวานเด้ บางเทื่อมันก็สิหวาน มันแล้วแต่ช่วงมั้ง หัวไฟแนวเห็นปะ ไฟแนว พากมามันเลยเป็นจังซี่หัวมันเลยเป็นจังซี่ เห็นปะ แซ่บ กรอบๆ หวาน มันหวานแล้วมันหอม หอมกลิ่นผักชีไหมจ๊ะ คำใหญ่ตาสวดแล้วเอาแขนเสือกระลุดบาดเนี่ย แสบแห้งเรื่องหัวไฟแนวเนี่ย ปิ้งปีกไก่ มันเยิ้มๆใช่หรอบัดนี้มันแซ่บ บักเลน บักเคียเคียพี่น้อง เคียเคียบักเลน คำสวดๆโอ้คำสวดๆคำใหญ่ๆตาสวดๆพี่น้อง
จ้าสำหรับคลิปนี้คุณแม่ก็จะต้องได้ลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณแม่ตุ๊กตาได้เด้อจ้ะเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ Thank you for watching my video. Goodbye. ไปเลยจ้า